มาดูอีกหนึ่งเรื่องที่เป็นเรื่องฮือฮาในวันนี้นะครับคุณผู้ชมคือมีพนักงานบริษัทเอกชนด้านอสังหาริมทรัพย์ก็คือเหมือนกับว่าเป็นบริษัทที่เขารับเป็นนิติบุคคลให้กับบรรดาคอนโดต่างๆอะไรประมาณนั้นนั่นแหละนะครับพนักงานของบริษัทที่รับเป็นนิติบุคคลนี้เขาบอกว่าถูกลอยแพไม่จ่ายเงินเดือนฮะคือเงินของเดือนเมษาเนี่ยมีการมาบอกพนักงานว่าติดขัดขอแบ่งจ่ายเป็น2งวดแล้วกัน
ค่ะ
60% จะจ่ายให้สิ้นเดือนเมษาอีก 40% จะจ่ายให้สิ้นเดือนพฤษภาพอมาถึงตอนนี้มันมิถุนาแล้วฮะเงินของพฤษภาทั้งเดือนก็ไม่ได้แล้วเงินของเมษาที่ค้างไว้บอกจะมาจ่ายพฤษภาก็ไม่ได้ไปสอบถามไม่มีใครมาชี้แจงอะไรเลยเขาเลยไปขอความช่วยเหลือ
อืม ใช่แล้วพนักงานตัวแทนเนี่ยบอกว่าบางคนเนี่ยในครอบครัวมีกันเป็นแฟนกันเป็นสามีภรรยา
ครับ ครับ
ทั้งคู่ทำงานอยู่ที่นี่
อ้าวไม่ได้เงินทั้งคู่เลย
งั้นแปลว่าไม่ได้เงินทั้งคู่ทีนี้จะทำยังไงเออ
ภาระต่างๆมากมายนะครับเขาต้องเลี้ยงลูกเลี้ยงพ่อแม่นี่จะทำยังไงบางคนต้องไปกู้หนี้ยืมสินมาเบื้องต้นเนี่ยทางคุณกันจอมพลังเขาก็เลยพาไปที่กระทรวงแรงงานครับทางกระทรวงก็บอกว่าจะส่งเจ้าหน้าที่ลงพื้นที่ไปติดตามนะครับและตอนนี้ประสานไปที่เจ้าของบริษัทฮะแล้วให้ทางพนักงานที่มาวันนี้เนี่ยเขียนแบบคำร้องคุ้มครองแรงงานไว้ซึ่งเขาบอกว่าจริงๆเนี่ยบริษัทจะต้องจ่ายเงินภายใน60วันนะครับถ้าไม่ทำตามจะต้องถูกดำเนินคดีตามกฎหมายครับ โดยวันนี้นายกันถัดพงษ์ไพบูลย์เวชหรือว่าคุณกันจอมพลังก็พาตัวแทนของพนักงานที่บอกเนี่ยนะครับตัวบริษัทเนี่ยอยู่แถวทองหล่อนะคุณผู้ชมย่านหรูเลยนะกลางกรุงเทพมหานครเนี่ยบริษัทนี้ลอยแพพนักงานนะพนักงานเขาก็เลยไปให้คุณกันจอมพลังช่วยคุณกันก็เลยพามาร้องเรียนที่ศูนย์รับเรื่องร้องทุกข์ของกระทรวงแรงงาน คือบริษัทนี้ไม่จ่ายเงินเดือนโดยไม่แจ้งสาเหตุ
พนักงาน เข้าใจว่าบริษัทขาดสภาพคล่อง
ตัวแทนพนักงานเล่าให้ผู้สื่อข่าวฟังบอกว่า
เราก็ยังมาทำงานกันตามปกตินะคะแล้วก็
ย้อนไปเมษายนเนี่ยบริษัทมาแจ้งพนักงานบอกว่าขอแบ่งจ่ายเงินเดือนเมษาเป็น 2ก้อนนะ
เขาก็มีการแจ้งบอกว่า
60% จะจ่ายให้สิ้นเดือนเมษาเลยอีก 60% จะจ่ายให้ตอนเดือนพฤษภาคมพนักงานก็อ่ะโอเคเข้าใจยอมก็ยังมาทำงานตามปกตินะพอสิ้นเดือนเมษาก็ได้เงินเดือน 60% ตามที่บอกจริงแต่พอถึงเดือนพฤษภาคมไอ้ 40% ที่เหลือของเดือนเมษาเนี่ยไม่จ่ายแล้วเงินเดือนของพฤษภาคมก็ไม่จ่าย ทวงถามไปปรากฏว่าไม่มีการออกมาชี้แจงอะไรใดทั้งสิ้น พนักงาน500กว่าคนตอนนี้เขาเดือดร้อนไม่มีรายได้มา2เดือนนะแล้วยังไม่รู้อนาคตด้วยว่าจะยังไงต่อจะจ้างต่อไหมหรือว่าเขายังต้องทำงานไปโดยไร้จุดมุ่งหมายไม่รู้ว่าจะได้เงินไหมเนี่ยจะไม่ทำงานก็กลัวเดี๋ยวจะโดนเอาออกอีก เขาบอกว่าอย่างนี้ภาระหน้าที่เขาที่มีอยู่เขาไม่มีรายได้มา2เดือนต้องไปกู้หนี้ยืมสินมาใช้จ่ายชีวิตประจำวันเดือดร้อนมากลองฟังเสียงตัวแทนพนักงานดูครับ
เมื่อช่วงประมาณเดือนเมษายนที่ผ่านมานะคะบริษัทก็มีแจ้งว่ามีการจ่ายเงินเดือนแบ่งโดยแบ่งจ่าย 60% 40% นะคะคือตอนนั้นพนักงานทุกคนก็เข้าใจว่าโอเคไม่เป็นไร พนักงาน เข้าใจว่าบริษัทขาดสภาพคล่องเราก็ยังมาทำงานกันตามปกตินะคะแล้วก็ เขาก็มีการแจ้งบอกว่ามันจะเป็นแค่เดือนเมษายนแค่งวดเดียว ทีนี้พอมาในส่วนของเดือนพฤษภาคมที่ผ่านมานะคะ เราก็รอว่าเงินเดือนในช่วงของสิ้นเดือนที่ผ่านมาเนี้ยก็ควรจะต้องได้รับตามปกตินะคะพนักงานก็มีการทวงถามซึ่งทุกคนก็มีความร้อนใจเพราะว่าเกิดจากในช่วงของเดือนเมษามีการแบ่งจ่ายไปแล้วพอเดือนพฤษภาคมก็ยังไม่ได้มีวี่แววว่าจะมีประกาศว่าจะจ่ายหรือไม่จ่ายแต่พอมาสิ้นเดือนปุ๊บทุกคนก็นั่งรอว่าเงินจะเข้าบัญชีไหมปรากฏว่าในสิ้นเดือนเงินก็ไม่เข้าบัญชีก็มีการติดตามมาตลอดโดยที่ทางทีมบริหารเองอะไรเองเนี่ยก็ไม่มีใครมาชี้แจงว่า เงินเดือนจะจ่ายเมื่อไหร่บริษัทจะปิดกิจการไหมหรือว่าจะเลิกจ้างหรืออะไรยังไงก็ไม่มีใครเข้ามาพูดพนักงานทุกคนก็เลยกลายเป็นว่าต้องมาดิ้นรนกันด้วยตัวเองในการที่ไปเรียกร้องสิทธิ์ที่ควรจะต้องได้ก็คือเงินค่าจ้างอะค่ะเหมือนทุกคนลงทุนทำงานมาแล้วถึงสิ้นเดือนใน1เดือนพนักงานก็ทำงานเพื่อที่จะได้เงินเดือนตามปกติพอเงินไม่ออกทุกคนก็ไม่รู้จะไปต่อกันยังไงนะคะแล้วก็พนักงานเนี่ยบางคนนะคะคือทำงานเนี่ย2คนสามีภรรยา แปลว่ารายได้ครอบครัวเขาเนี่ยในครัวเรือนเขาไม่มีเข้ามาเลยแล้วกลายเป็นว่าคือท่านทั้งหลายก็ไม่มีใครลงมาบอกเลยว่าจะไปต่อกันยังไงคือกลายเป็นว่าทุกคนก็เหมือนถูกลอยแพค่ะ
เนี่ยปัญหาทีนี้ตัวแทนพนักงานเนี่ยเขาก็ไปพูดคุยกับคุณมานิตพรหมการรีกุลเป็นที่ปรึกษารัฐมนตรีว่าการกระทรวงแรงงานกับคุณวิสุทธิ์คงสุจริตผู้ตรวจราชการกรมคุ้มครองสวัสดิการแรงงานนะครับ ข้อสรุปจากการพูดคุยเบื้องต้นก็คือว่าจะให้พนักงานที่ยังไม่ได้รับค่าแรงเนี่ยเขียนแบบคำร้องคุ้มครองแรงงานหรือว่าแบบคร.7โดยทางบริษัทจะต้องจ่ายเงินให้พนักงานภายใน60วันหลังจากที่ยื่นคำร้องที่เขียนไปเนี่ย ถ้าครบ60วันแล้วยังเพิกเฉยกรมแรงงานเขามีเงินกองทุนสงเคราะห์ลูกจ้างมาช่วยเหลือเบื้องต้นก่อนแล้วจะดำเนินคดีตามกฎหมายกับบริษัทนี้ต่อไป แล้ววันนี้เขาได้ส่งเจ้าหน้าที่ของกรมแรงงานลงพื้นที่ไปติดตามแล้วก็ไปประสานกับเจ้าของบริษัทเพื่อจะถามสาเหตุด้วยนะครับว่าทำไมถึงเกิดเหตุการณ์แบบนี้ขึ้นถ้าทางบริษัทจะเลิกจ้างพนักงานหรือสมมุติจะเลิกกิจการไปเลยกรมแรงงานก็มีขั้นตอนในการชดเชยลูกจ้างตามกฎหมายพระราชบัญญัติคุ้มครองแรงงานอยู่ครับ
ในส่วนของเงินค้างจ่ายเนี่ยนะครับทางเจ้าหน้าที่หลังจากวันนี้แล้วเนี่ยหลังจากที่แถลงข่าววันนี้แล้วเนี่ยเราก็จะลงพื้นที่เลยเพื่อติดต่อประสานงานกับทางเจ้าของบริษัทนะครับเพราะว่าที่น้องๆบอกว่าติดต่อไม่ได้เลยนะครับ ผมเชื่อว่าต้องติดต่อได้นะครับเพราะว่าเป็นคนไทยนะครับถ้าติดต่อได้ในประเทศไทยเดี๋ยวมาว่ากันอีกทีนะครับเพราะทางกระทรวงแรงงานนำโดยท่านรัฐมนตรีสุชาติชมกลิ่นท่านไม่นิ่งนอนใจแน่นอนนะครับเรื่องความเดือดร้อนของผู้ใช้แรงงาน
ข้อมูลเกี่ยวกับบริษัทนี้เนี่ยนะครับคุณผู้ชมเป็นแฟรนไชส์จากต่างชาตินะแต่ว่าผู้บริหารคนไทยเนี่ยแหละนำเข้ามาก็ทำงานรับบริหารจัดการอาคารก็คือเป็นนิติบุคคลนะครับมีการบริหารนิติบุคคลให้กับโครงการพัฒนาอสังหาริมทรัพย์ต่างๆอยู่หลายโครงการครับ